พระเจ้าทรงเป็นศิลาและเป็นที่ลี้ภัยในชีวิตของเรา ทุกๆคนนะครับ แม้ว่าท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลก หัวใจของผู้เชื่อจะพบความมั่นคงแท้ได้ เมื่อยืนอยู่ ในพระเจ้าฝ่ายเดียว คือคือเชื่อในพระเจ้าอย่างเดียว พระองค์ทรงเป็นทั้งความรอดเกียรติยศและที่ลี้ภัยอันมั่นคงของชีวิตของเรา พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า ความช่วยให้รอดและสง่าราศี ของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้า ศิลาอันทรงมหิทธิฤทธิ์และที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้า ในเพลงสดุดีบทที่ หกสิบสอง ข้อที่ เจ็ด ได้มีสามหัวข้อด้วยกัน หนึ่ง ความช่วยให้รอดจากพระเจ้าเท่านั้น ผู้เขียนพระธรรมสดุดีประกาศด้วยความเชื่อมั่นว่า ความรอดไม่ได้มาจากกำลังของมนุษย์ ไม่ได้มาอยู่ในตำแหน่งหรือทรัพย์สิน แต่อยู่ที่พระเจ้า ผู้ทรงช่วยให้รอดอย่างแท้จริง สอง พระเจ้าทรงเป็นศิลาอันมั่นคง ศิลาเป็น ภาพของความแข็งแรง แข็งแกร่ง ไม่หวั่นไหว เมื่อพายุชีวิตโหมกระหน่ำ ผู้ที่ยืนอยู่บนศิลาคือพระเจ้า จะ ไม่ถูกสั่นคลอนหรือพังทลายลงได้ ไม่เหมือนกับออยู่ที่ทรายนะครับ สาม พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของผู้เชื่อ พระเจ้าไม่ได้เพียงทรงมีฤทธิ์อำนาจ แต่ใกล้ชิดและพร้อมปกป้องผู้ที่มอบความไว้วางใจให้กับพระองค์ จะพบความสงบและความปลอดภัยในพระหัตถ์ของพระเจ้า เราจะมาเข้ามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระคุณของพระเจ้าที่ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลายในความรอดของข้าพระองค์ และทรงเป็นศิลาอันมั่นคงและเป็นที่ลี้ภัยทุกฤดูกาลของชีวิตของข้าพระองค์ โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์เสมอทุกอย่างไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์ในโลกนี้ หรือว่า ทุกอย่าง ไม่ว่าปัญหาไม่ว่าภาระทุกอย่างลูกขอมอบไว้กับพระองค์ ขอถวายเกียรติแด่พระเจ้า และขอไว้วางใจพระองค์ทั้งหมด ในชีวิตของข้าพระองค์ และขอถวายชีวิตของข้าพระองค์ให้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าตลอดไป และขอบคุณขอบคุณพระองค์สำหรับการงาน หรือว่าความเป็นอยู่ หรือว่าความ สิ่งไหนที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่ พระองค์ทรงเติมเต็มให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย และขออวยพระพรพี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ